ครับสวัสดีครับเอากราบสวัสดีครับกันเร็ว
อาบด้วยกันนี่
มื้อนี้
ควงนะ
<laughs> เบิ่งหน้าตา มื้อนี้ลูกควายอีสานน้ำโชคมาหยังครับ ไปเก็บผักอีตูไทยครับ
เก็บผักกินตูไทยไปแล้วค่ะ
ครับ นี่ครับอีปูกำลังไปใช้เบ็ดครับ
ไปเบีย
จัดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับ
ไปแล้วพ่อ
ไข่ไข่ อีหยังอ่ะ หอยเชอรี่ครับ ไป go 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 นี่ครับ วิถีชีวิต บ้านนอกลูกทุ่ง ปลาตะไคร่ก็หลายครับเดี๋ยว เมื่อหน้าน้ำนี่ก็สิมีใส่คอนโดกบแล้วก็ยิงหนูครับ เดี๋ยว ตอนยิงหนูเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ซื้อ กล้องมาอีกอันหนึง ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ พี่พี่น้องๆ YouTube เฮาติดตามผมเลยเด้อลูกครัวอีสานน้ำโชคครับ เพิ่งหัดเฮ็ดหัดอยู่ หัดอยู่หัดเฮ็ดครับ บ่เก่งครับ
หัดอยู่หัดอยู่หัดเฮ็ด
นี่ครับป้าเขา
ไปละ
แต่แต่เล็กตนผู้เพิ่นอยู่ลุ่ม อยู่พวก น้ำซี่ครับใต้น้ำซี่ครับ
อยู่ในโพน
แต่ว่า อันนี้ให้น้องครับก็เขาบ่งามปานใด แต่ว่าอันนี้ก็งามอยู่ให้เขาเจ้า เอา
พ่อตรงนี้สามารถเฮ็ดเป็นบ้านได้เด้
พี่น้อง แม่นครับนี่ครับ ผักอีตูไทยพ่นนะครับนี่
อืม
ผักอีตูไทยพ่น
เฮ้
เด็ดยอดเด็ดยอดนี่นี่นี่น้ำโชคพ่อฮัดนี่เด็ดยอดนี่
ได้พอเด็ดเลย
เด็ดยอดนี่นี่เด็ดเอาแต่ยอดเร็วเร็วเอาเด็ดเอาแต่ยอด
นะ
หอม หอมโอ้ยผัดกะเพรา
อุ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยสุดยอดเด็ดเอาแต่ยอดนี่นี่นี่ นี่แหละครับพี่น้องหัดให้ลูก เออเด็ดยอดเด็ดยอดเด็ดหลายๆก่อนไหมเอาเร็วๆเด็ดเด็ดเอาแต่ยอด นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆครับ หัดให้ลูกเรียนรู้ คนอีสานเฮามันต้องหัดให้ลูกเรียนรู้ครับ ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยหากินไสก็ได้ครับ กินง่ายตำปลาแดก
นี่ครับ
มีปลาแดกก็คนกับแจ่วก็แซ่บ กินง่ายครับเอาเด็ดเด็ดเด็ดลูกไอ้เด็ดยอดเด้อเด็ดยอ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 ด นี่แม่ยอดนี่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  นี่เห็นยอดไหมเออเด็ดยอด สุดยอดโอ้ยหอม อันนี้พ่นกลางหน้าครับ
โอ้ยหัว
สมัยตะกี้พ่นนี่ครับ พ่นอยู่หม่องนี้นี่พ่นหนูใหญ่ พ่นอยู่หม่องเออพ่นหม่องอีพ่อย่างครับ สุดยอดครับหนูหลาย กัดเขากัดน้ำเมาแต่ว่า กัดได้ซ้ำกัดแหละก็
นี่ครับไป
อืม
กลับ
เอาอีกเอาอีกหอมโอ้ยหอมผัดกะเพราโอ้ยหิวกะเพราเดียววะ
เอาอยู่
เอื้อนลุงหนึ่งเนาะ
ลุงห่างกับปแม่กับไปดีว่ากิน
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
มื้อแลงผัดกะเพราไก่ อย่าไปตีมันกระเด็ดยอดแม่เจ้าของเห็นยอดบ่นี่นี่อันนี้เขาเรียกว่ายอดนี่ เออกระเด็ดไปดี เออเด็ดเด็ดเด็ดให้เยอะ
จะได้กัน กับ
ๆมันหอมนู่นนู่นต้นนู้นด้วย
นี่นี่
เออโอ้ย บอกไทยแล้วกูกกลิ้นแข็งเว้ย
โอ้ย
<laughs> โอ้ยหน้าตามเว้ยพี่น้อง
นี่ต้นนี้ติพ่อ ต้นนี้ติพ่อ
มีระบุรุษเออครับครับเก็บเก็บเร็วๆปล่อยผ้าเข้าบ้านแล้วมันสี่โมงครึ่งแล้วนี่
เอาดิ
อืม เอื้อนลุงแดงเอื้อนลุงแดงมากินผัดกะเพรา
ลุงแดงมากินผัดกะเพรา
อืม โอ้ยเด็ดยอดแม่อันนั้นมึงโลกต้นน่ะนะ ตายตายตาย มันจะได้กินห้ารุ่นอีกดิ ปูหายนะมึง พอแล้วพอแล้ว <laughs> เอาครับพี่น้องความสุขเล็กๆน้อยๆของบ้านหน้าเนาะครับ นี่ครับอยู่กลางให้กลางหน้า เลี้ยงก็สิอิหยังก็ เฮ็ดไก่ใต้น้ำแล้วก็ตำบักทั่วกิน ขั้นแดนอยู่พุ่น ป้านี่ก็ป้าของเจ้าของเลยโอ้ปวดแขน ป้านี่ก็ป้าของเจ้าของนะครับแต่ว่ามันหกแห้งอีพ่อเรา บ่แปลงเฮ็ด มันหกหลายครับขั้นแดนแหละครับ สร้างเฮียนในหลังหนึ่งนั่นล่ะ ถามซื้อทางเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ขายให้ครับ ไปซื้อทาง อิหยังก็สองร้อยห้าสิบ เพิ่นบ่ขายให้ <laughs> บ่บ่เหมือนพี่เนาะเอาไป มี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 
พ่อแมงมุม แมงมุม
อืม
พ่อแมงมุม
ไป แมงมุมได้ครับ เอาสุดยอดครับยกโป้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำโชคด้วยนะครับสวัสดีครับ เอาสวัสดีเนี่ย เอาบ่ฮาเลย ไปครับพี่น้องเข้าบ้านกันเด้อโอ้ แม่เอ้ยลืมเบิ้งสน ลงฉี่ตมครับพี่น้อง แม่งไปงานเลยวันนี้ โอ้ เอาเอาค่อยๆไปโอ้ โอ้ เลยกลายเป็นมวลของเขาครับพี่น้อง ห้างตัวห้างตัวออกพรรษายังไงว่าเอาครับพี่น้อง ไป go go go
Go!
let's go โอ้ยไม่ทิมตาพอละ
Go, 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 go.
เอาครับพี่น้อง หนาแรงยังไงมาสูบกินปลาครับ แม่ข้ามอยู่กกลามมีวะเนี่ย มา น้ำท่วมไปเมื่อนี่ครับพี่น้อง นี่พี่ภาษากระท่วม เขางามงามเขาดำ พระโส
พ่อครับ
เขาดำเป็นงามงามครับพี่น้อง แต่ตะเลตนทางบ้านซีวังแค้นบ้านมุนตุนบ้าน โจดบ้านหยังที่ว่าติดหวยเอ้ยติดซี่เหรอครับพี่น้องตะเลตนมัน ตะโย สูบน้ำบ่
ดูหน้าเราพ่อครับ พ่อไปซื้อกระเพราอีกบ่
บ่ครับ
ซื้อตลาดนัด
อ๋อ go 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 นี่ครับหัวก็บกเลยครับพี่น้อง ภาวนาอย่าให้ตกมาอีกซ้ำมาอีกครับพี่น้องแต่เล็กโตน ให้พี่น้องเฮา หน้าผมมันอยู่หน้ารองรับน้ำแต่ก็บ่ได้ว่าครับ อืม ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอียงเอียง ถามย่าด้วยอย่าโยมไปไหน
ไปไหนครับ
ไปได้ เอาครับพี่น้อง